สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ อากาศเย็นมาก น้ำก็ใส เห็นไหมคะ ร่มรื่นมากเลย น้ำตกแก่งหินเพิงค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ท้องฟ้าเป็นไงคะวันนี้สดใส ร่มรื่นค่ะ ใครอยากมาเที่ยวแนะนำค่ะมาง่ายมากเลย มาเส้นกบินทร์บุรีนะคะ วิ่งออก เส้นที่จะไปปักธงชัย พอถึงสี่แยกบ้านโคกเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นอำเภอนาดีนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางมาเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องไปดูเนนะคะ ไม่ต้องไปดูGPS อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าอาจจะหลงได้นะคะ พื้นที่ที่เป็นชนบทอะ GPS ยังไม่ได้อัปเดต อันนี้เรามาแบบดูป้ายมาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ถามทางมาด้วย เย็นมากเลยอยากเล่นน้ำอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เตรียมชุดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ พอดีนัดเพื่อนไว้ค่ะ แล้วพอดีเพื่อนไม่ว่าง เอ๊ะ นัดไว้แต่เพื่อนไม่ว่าง ไม่ได้นัดสิ มาเซอร์ไพรส์เพื่อน แต่เพื่อนบอกไม่ว่าง ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเที่ยวน้ำตก